สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อันพามาเก็บมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ เหลืออยู่ต้นเดียวนะคะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะมีแค่พอกินนะคะเพื่อนๆไม่มีพอขายเนาะที่บ้านมีอยู่สองต้นน้อยๆค่ะ ต้นนี้ก็มีอยู่10กว่าลูกนะคะรอบที่แล้วเก็บไปไม่หมดนะคะ อันนี้หน้าตาแก้วขมิ้นสีสวยไหมคะ ถามว่ามะม่วงอะไรอร่อยสุดก็คือน้ำดอกไม้นะคะ จะอร่อยสุดเนาะส่วนแก้วขมิ้นก็อร่อยรองลงมานะคะเพื่อนๆหน้าตาแก้วขมิ้นสวยไหมแก่จัดแล้วนะคะเนี่ย อันไม่พอขายนะคะพี่ๆเพื่อนๆที่ทักมาแบบขอซื้อหน่อยอะไรเงี้ยมีอยู่น้อยเดียวค่ะ มีพอแค่พอกินค่ะเพื่อนๆที่บ้านมีสวนลำไยนะคะ สวนมะม่วงไม่มีเนาะแต่บริเวณบ้านก็เอาไว้แค่พอกินค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกสวยเนาะจริงๆเรามีมะม่วงอะไรก็ได้นะคะ คือเราใช้วิธีเสียบกิ่งเอาก็ได้นะคะ คือมะม่วงสายพันธุ์โบราณต้นมันจะแข็งแรงกว่าเนาะพอเขาโตพอสมควรเราก็ใช้วิธีเสียบกิ่งนะคะ จะเป็นเขียวเสวยก็ได้ไอเขียวใหญ่ก็ได้น้ำดอกไม้ก็ได้หรือว่าแก้วขมิ้นก็ได้นะคะ มดเบนๆนะคะ ลูกโต แก้วขมิ้นกินดิบอร่อยนะคะ กินแบบแก่จัดๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าสุกจะสู้น้ำดอกไม้ไม่ได้นะคะรองลงมาก็จะเป็นโชคอนันต์ อันนี้สุกคาต้นเลยค่ะ สุกงอมด้วย อันไม่อยู่2-3 วันเนาะกลับมาโอ้แม่ล่วง <laughs> สุกคาต้นนะเพื่อนๆกลัวหลุดเลยถุงพลาสติกนี้เก็บไว้ปีต่อไปได้นะคะถุงพลาสติก1ถุงสามารถใช้ได้3 ปีนะคะ อันนี้สุกจริงๆนะคะร่วงคาต้นเลยแก้วขมิ้นอยู่ตรงนี้อีก2-3 ลูกนะคะสดๆจากต้นนี่ฟินนะคะเพื่อนๆแก้วขมิ้นนะคะไม่ใช่แก้วโบราณนะคะเพื่อนๆแก้วขมิ้นกับแก้วโบราณคนละรสชาติเนาะแก้วโบราณอร่อยนะคะหอมเนาะเดี๋ยวเก็บขมิ้นเสร็จเดี๋ยวจะพาไปเก็บแก้วโบราณนะคะอันนี้เขาเรียกแก้วขมิ้นแก้วขมิ้นนิยมกินดิบมากกว่าสุกนะคะอันนี้สุกคาต้นเลยนะคะ <laughs> หอมกินหอมมากๆเลยเก็บเสร็จเดี๋ยวจะพากินนะคะ <laughs> มีอยู่ 10 กว่าลูกค่ะ ได้มั้ง ไม่พอขายค่ะ โอ้ย อันนี้ก็หลุดคาขั้วเลยค่ะ ตะแววค่ะ มีตรงนี้อยู่หน่อยนะคะ ต้นพริกบังหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจว่าบังหรือเปล่าเนี่ยค่ะ ต้นสูงแค่ประมาณเลยหัวอันไปเองนะ ก็ประมาณ 2 เมตรอะค่ะ ลูกแบบอะไรนะ โอ้ยแม่ แวว อันเอาตะกร้ามาติดเดียวนะคะ อันเห็นมันมีนิดเดียว สวยไหม <laughs> อันนี้คือแก้วขมิ้นนะคะเพื่อนๆ สุกคาต้นเลยเนาะ อันไปธุระอยู่ 2-3 วันนะคะ ถ้าอันไม่มาเนี่ยนะคะ เน่าทั้งต้นเลยค่ะเพื่อนๆ คือพ่อประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยนะคะ ลงสวนไม่ได้แล้วล่ะ แต่ตอนนี้ก็น่าจะมีเป็นอันกับแม่นะคะ พระเอก MV ไม่มีแล้วนะ พระเอก MV เจ็บนะคะ ก็อุบัติเหตุเล็กน้อยนะคะ ลื่นล้มเนาะ ข้อกระดูกเท้าแตกนะคะ ก็น่าจะพักรักษาตัวหลายเดือนอยู่เนาะ ก็น่าจะเป็นอันพี่สาวแล้วก็แม่นะคะ อยู่หน้ากล้องนะคะ โอเคค่ะ เก็บเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวอันจะพาไปกินมะม่วงแก้วขมิ้นกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ หอมมากๆ เลย เจอกันที่บ้านค่ะ